มันเข้าไป
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยค่อยๆพูดเดี๋ยวร้องไห้เลย
เฮ้ยอย่า
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
อย่า
มองหน้ากูไหม
เฮ้ยอย่า
กูยิ่งลงไม่ดีอยู่นะ
เฮ้ย
ไปแล้วเฮ้ย
มึงทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
กูลงเสียแต่กูออกไปแล้วมึงพากูออกมาทำไม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย
มาเบรแล้ว
มึงไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ย
กูลงไม่ดีแล้วเอากูออกมาเป็นตัวอะไรเนี่ย
ใจเย็น เขาได้ร้องก่อนนะเขาได้ร้องก่อนนะ
มึงยังได้ร้องโกนกูไม่ได้ร้อง
เบะแล้วบัก
ร้องเลย ไปแล้ว
มึงกอดกูทำไมเนี่ยมึงกลัวมันเนี่ย
พาราชครูไปเก็บก่อน
กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่นะไอ้เกียร์ มึงไปที่ไหนนะ
เราไม่ดีเรื่องอะไรอ่ะ
เป็นไร
มึงยังจะถามอยู่กูลงไม่ดีเรื่องอะไร
ทำไมอ่ะ เฮ้ยนี่ผมออกฉากหัวค่ำแล้วผมก็ออกเที่ยงคืนนี่ผมยังไม่บ่นเลย